โอเคครับ วันนี้ก็การอัปเดตก็ได้ถูก spoil ออกมาแล้วนะครับ ในวันที่ 30 ก็จะเป็นการ spoil หน้า UI ใหม่ แล้วก็การอัปเดตเพิ่มเติมของตัวเกมนะครับ บอกได้เลยว่า <laughs> เป็นการอัปเดตที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเลือกฮีโร่นะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ ไปกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นหน้าหลักนะครับ ซึ่งก็จะปรับในเรื่องของร้านค้า แล้วก็ไอคอนที่ดูสว่างไสวมากขึ้นภายภาคหน้าคุณก็อาจจะเอา skin ที่ชอบมาเป็นหน้าหลักได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยน skin ที่เราชอบได้ ใช่หรือเปล่านะครับบอกเลยว่านี่เป็น skin ตัวอย่างก็คือ skin นาคอสนะ และที่สำคัญก็คือการเข้าเล่นโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรปรับใหม่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเค ก็จะมีอีเวนต์นะครับโชว์แล้วก็โหมดต่างๆ ให้เราได้เล่นนะ ซึ่งสรุปแล้วการอัปเดตครั้งนี้ก็เปลี่ยนในเรื่องของสีใหม่ด้วย โอ้โหบอกเลยว่าแปลกใหม่มากๆเลย ยังไม่น้อยนะครับ ยังมีการอัปเดตในเรื่องของไอคอน rank ใหม่ด้วย ซึ่งจะมีการปรับ rank Bronze ไปจนถึง Glorious เลยนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าเป็น rank ที่ทำให้นึกถึงในสมัยก่อนจริงๆครับ <laughs> แบบนี้มันเท่ขึ้นไหม หรือว่าแบบเก่ามันขลังกว่า พวกคุณก็สามารถอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูนะครับ โอ้อันแรกเป็น rank Bronze อันที่ 2 ก็จะเป็นเฮ้ยจำไม่ผิด Silver โอ้โห เกือบเลย อันที่ 3 เป็น Gold อันที่4เป็นแพทินัมนะครับอันนี้แพทินัมนะ แล้วก็ไป Diamond Diamond ไปอะไร Commander Commander ไปหา อะไรเนี่ย Conqueror Conqueror ไป Supreme ใช่ไหมSupreme แล้วก็ rank สุดท้ายครับ Glorious สวยมากประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับข่าววันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อาจจะโชว์แบบรวดเร็วไปหน่อยนะ แต่ว่าการอัปเดตนั้นมีเยอะกว่านี้แน่นอน ที่สำคัญ skin ก็มาไม่แพ้กันเหมือนกันนะ <laughs> ก็รอในด้านของ skin ที่กำลังจะมาใหม่ด้วย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับช่อง BasterST นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะล่วงหน้านะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบายครับ